มาค่ะเพื่อนๆวันนี้ตำจะชวนเพื่อนๆทำแกงส้มค่ะ แกงส้มหรือว่าแกงเหลืองแบบน้ำข้นๆให้ร่อยไปเลยค่ะ แกงส้มปลาวันนี้ตำจะใช้เป็นปลาโฉมงามค่ะ ปลาโฉมงามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปลาที่มีเนื้อแน่นค่ะ แล้วก็มีความมันมีความหวานค่ะ แกงส้มวันนี้จะแกงปลาอย่างเดียวเลยค่ะ แกงสักถ้วยหนึ่งแล้วก็แกงแต่เนื้อปลาเลยค่ะ หมายถึงว่าตำจะไม่ใส่ผักอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อน ละลายเครื่องแกงละลายเคยลงไปเลยค่ะ ทิ้งให้เดือดอีกครั้งตามไปด้วยเนื้อปลาของเราเลยค่ะ ทิ้งไว้ปลาสุกเลยค่ะ จังหวะนี้ปรุงรสได้เลยค่ะตำจะใส่น้ำส้มนาวหรือน้ำมะนาวอย่างเดียวเลยค่ะ หวานนิดหน้อยเผื่อว่าให้รสชาติมันกลมกล่อมค่ะ รสชาติตามชอบนี่แหละนะ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ ส้มวันนี้จะเน้นเปรี้ยวสักหน้อยหนึ่งค่ะ จะใส่น้ำส้มนาวตอนท้ายเลย เพราะว่าต้องการความหอมแล้วก็รสชาติน้ำส้มนาวที่มันเปรี้ยวจี๊ดๆสักหน้อยหนึ่งค่ะ แกงส้มง่ายๆ ใส่แต่เนื้อปลา เน้นเนื้อปลาอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ บอกเลยว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครเคยกินปลาโฉมงามแล้วบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างค่ะว่าชอบไหมนะ หรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยลองบอกมาด้วยค่ะว่าชอบปลาประเภทไหนค่ะ เพื่อวันหลังตำจะได้เอามาลองแกงตามเพื่อนๆบ้างค่ะ นี่หน้าตาของแกงส้มตำวันนี้นะ หนึ่งถ้วยพอดีเลยค่ะ สีเหลืองๆส้มๆ มีความน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ